สำหรับ Favorite Newcomer อีกคนหนึ่งที่เข้าชิงครับผม น้องกัน The Star หกครับผมก็เป็นผู้ชนะเลิศจากเวที The Star ครั้งที่ หก ก็ มีความสามารถครับผมทั้งในด้านการแสดงการร้องเพลง แล้วก็อีกหลายอย่างมากมาย ก็ยังไงก็ฝากเชียร์น้องกัน The Star ด้วยครับผม
ริท เดอะสตาร์
ผมสิ่งที่นึกถึงก็คือเรื่องของรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะครับที่เขาจะมาพร้อมกับมุกตลกของเขาแล้วก็มุกที่ไม่ตลกของเขาด้วยครับผมนั่นคือมุกแป๊กนั่นเองครับผมที่จะสร้างความหัวเราะให้กับเพื่อนๆแล้วก็แล้วก็หลายคนที่ติดตามเขานะครับผมแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่นึกถึงเขาคือเรื่องของ ความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองครับ
ซิงกูล่า
อยากจะบอกถึงความฮอตของพี่ๆสองคนนี้นะครับ ก็คือแบบว่าปล่อยซิงเกิลไหนออกมานี่แบบว่าดังตลอดนะครับว่าจะเป็นเบาๆนะครับ เพลงร้องอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็มีโอกาสได้ฟังเหมือนกัน แล้วก็ชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยากฝากถึงพี่ๆซิงคูล่านะครับ ก็ช่วยปล่อยเพลงเพราะๆให้ฟังอีกกันละลอกหนึ่งด้วยนะครับ
Better Weather.